สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศก็ได้ออกมาหน้าเด้อจ้ะออกมาเลี้ยงหน้าเนาะค่ะเนาะวันพุธ สิลงไห้ลงหน้าละจ้ะ เราไห้ไก่โตน้ำส้มน้ำแดงน้ำ หวานผลไม้รากไม้เด้อค่ะมาเลี้ยง ปู่ย่าอยู่หน้านี่ล่ะเจ้าที่เจ้าท่า เจ้าให้เจ้าหน้านี่ล่ะจ้ะให้เพิ่นอิ่มหนำสำราญเนาะ เพิ่นสิได้ดูแลคุ้มครองเฮาเขาน้ำเฮาให้งามๆ ต้องสิเว้าเรื่องเลขให้ฟังเพราะอุทิศไปขอเลขน้องเขาปั้น ไปขอของคุณพ่อ ของคุณตาที่เขาไปทายถ้ำอยู่หน้าเป็นให้ ศูนย์ แปดเก้า ศูนย์เก้าแปดนี่ละจ้ะ ว่าน้องเขาปั้นกับคุณตาบอกเลขตัวเดียวกันจ้ะ เลขสมาตรงกันแต่น้อตา กับหลานบาดนี้ น้องเขาปั้นก็บ่ธรรมดา คุณตาก็แม่นหลานก็แม่นจ้ะ จะเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังเด้อค่ะมื้อนี้ หาเฮาได้โชคได้ลาภนำกันอีกเนาะค่ะ ผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระอุทิศแม่พิมพ์มีโชคให้เด้อจ้ะ มีหยังก็เบิ่งกันไปจังซี่ล่ะจ้ะให้กำลังใจกันไปผู้ใดมีตัวดีตัวหยังก็ เว้าสู่กันฟังแบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะให้กำลังใจกันทุกคนให้มีโชคนำกันจ้า ที่เขานาให้นาหน้าแล้ว สู้ๆเด้อจ้า ปีนี้พ่อที่แม่พิมพ์ก็จะลุยเล่นอยู่น้ำทงไห้ทงหน้านี่ล่ะจ้า ก็คิดฮอด เอฟ ซี คือเก่านั่นล่ะ โชคให้มานำกันทุกคนงวดสิมานี่สิบหกพฤษภาคมหกห้า พออาทิตย์ก็ว่าฝันดี แต่ว่าแม่พิมพ์คือบ่ฝันบาน แล้วแม่พิมพ์ลงเลขของน้องกระปันให้เด้อค่ะมื้อนี้ หาได้โชคได้ลาภนำเพิ่นเนาะหามันตรงกัน มันโดนใจกระจัดนักๆโหลดเฮางวดนี่สิได้มีเงินมาจ้างคนดำหน้า ป้าหน่อไม้นอนนี่ หน่อไม้อันนี้แซ่บๆเลยจ้ะ โชคให้มานร่ำรวยนำกัน ทุกคนเด้อค่ะ มาเลี้ยงไห้เลี้ยงหน้า ปู่ย่าตายายอยู่นี่ละ ให้ลูกให้หลาน โชค งวดสิบหกพฤษภาเนี่ยละให้ได้เฮเบิดทุกคนทั้ง เอฟ ซี ทั้งแม่พิมพ์ทั้งพ่ออุทิศเนาะจ้ะ รวยไปนำกันจ้ะ
เด้อพอที่ได้มาหาพ่อเฮาพ่อ พ่อใหญ่น้องเขาปั้นเพิ่นกำลังกินข้าวกับลาบหัวกะอิ่ม มาถามความฝันตา
โอ้ยคุณบอก
ใส่กลางผ้าเข่า คือว่าฝันฝันดีเลยที่พอที่
เออ มัน
อันมึงนึงอันฝันฝันว่าอันศูนย์
ฝันว่าศูนย์ให้ยายฝันให้
ศูนย์ให้ย่ายเนาะ
แม่ งวดวันหนึ่งอ่ะ
ก็ออกอีหลีเลขตา
ศูนย์เก้ายังวะ การเขาตีตัวนี้เออ
ศูนย์แปดเก้าอืม
ก็ให้ ศูนย์แปดเก้า
มันก็เข่าอยู่ได้หลักเขาค่ะ
เก้าศูนย์แปดอยู่นี่ล่ะ
ลวกกันเลยอ่ะ
บ้านบ้านนี้งวดนี่ฝันว่าจังไหนพ่อ
โอ้ยมันสิเว้าหยาบบ่ล่ะ
เอา
มันสิหยาบเด้
หยาบบ่หยาบ ก็จะว่าอัน
เอาเจ้าก็จะเว่าหักในตัว
หยาบเพิ่นก็
บาดนี้อัน
<laughs>
เฮ้อหัวมันหยาบเลย
มันหยาบคือยังดึงหนังสติ๊กนี่ฮะ
ฝันว่าเมียบ้านเก่าเลขตัวเก่า
ออกรายการก็ได้เออ
ฮะ
เมียบ้านเก่า
เนี่ยบ้านเก่าอื
อืม
หัวก็ขาวไป
ม
เมียบ้านเก่าบัด ผู้เฒ่าบัดนั่งอยู่บัดแม่นพี่น้องกันล่ะผู้เฒ่า
โอ้มันจะกินหลายมันจะจับใส่
ครับ
สิเป็นซุ่มยาตายายอะนะ โอ้มาหยังว่าซั่น มาถามมึงมุ่นมึงมั่งเก่าของพ่อนี่แล้วว่าซั่นงวดว่างันก็เกี่ยวกับมุ่นกับมั่งเด้
แมนแมนอยู่
แล้วก็มุ่นอันเจ้าว่าให้มุ่นข่อยศูนย์ให้เล่าบาดนี่
เล่น
เออศูนย์ให้แม่ผู้เลี้ยงนั่น งวดนี้บัด
แน่นอน
ฝันเห็นยาอันว่ามุ่นมั่งมันก็บ่ยั่งแล้วมุ่นมั่งนึงว่าซั่น
มันเน่าว่าแต่
ยาว่า
เรียกว่าแต่ เห็นบ่ล่ะแต่ว่านโอ
บัดนี้มีผู้เฒ่านั่งอ้ยู่รถ
ยเงินหลาย
เห็นของเห็นของลับเพิ่นคือเก่ากับเห็น
ครับ
โอ้ยจะ
อัน
อื
เสียบอันนี้
ม
เห็นของเพิ่นบัดเป็นร่อนเป็นร่อนอยู่
อาก็ยังว่ามีแต่ ออกว่าก็นี่เมียบอกว่า
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเลยไป
อืมผู้เฒ่า
ว้าย
เป็นร่อนอยู่
โอ้ยตัวยาสามมันเคยเฮ็ดกินเลย
ก็ ได้ย่างมาบักไส้บัดย่างมา ไว้มาเอามุ่นเอามั่งไหนมาเบิดไปเบิดแล้วว่าซั่น
เฮ็ดลาบไปเฮ็ดไปแม่ ได้หรอบ่ล่ะ
เออ
มึงบ่ไปเอา
บัดบักไส้นั่นซื้อไส้เด้
บ่เฮ็ดแต่ละหน่อยๆนึงเนาะบ่เกินสองช้อนดอก
บัดนี้บัด
เอ๊ะคันบ่ว่าไปอันนั้นก็บ่ได้อันนี้ดอก
เหลียวเห็นของเราอันคือกันกับเห็นอันสุอันห้าแปดของอันไปเห็น
เออ
นั่นลองเบิ่ง
อยู่ยายอ้วนนั่นล่ะ
ครับ
แบบเดียวกัน เห็นคือกัน เลขมันจะขึ้นแต้มหนึ่งบอก
ผักเขาบ่ได้ล้างเด้อแม่แต่เอ้ยมันเด็ดเอาใหม่ๆเด้
ห้าเก้าหกเก้า ตีไว้เด้
คัด
นี่แต่
เนี่ยเลข
คัด
เฮา
เขียนเขียนเลขเสียงเบิงหกเก้าเก้าหก
กูวางเลยแล้วจันบอกวางไหน
โอ้ห้าเก้าหกเก้า
ฝันว่าได้ไปแง่บดแดงหาบมาไข่มดแดงบัดนี้
ปาดคือฝันดีคักแท้
เออ
เสียงเลขตัวนี้แม่นบ่เสียงเลขหกเก้านี่
เออบ่บ่ได้เสียงเขียนไว้เราก็เลยนอน
เออ อ๋อครับ
หกเก้าเก้าหก กับหกเจ็ดเจ็ดหก นั่นล่ะ
บ้านนี้เล็กฝันว่าได้ไปแง่ไข่มดแดง
ฝันว่าไปแง่ไข่มดแดง
เดี๋ยวนอไปไม่เห็น
ไหลลงว่าซั่น
เงินเนี่ย
เตรียมกระตาบองใส่มันไหลลงมาคือเข่าเนี่ยนะ
อืม
เข่าเนี่ยอันไข่มดแดงเนี่ย
เข่ากระตาเต็มเลย
ทั้งไข่น้อยไข่ใหญ่เต็มเต็ม
อืม
คุณเอา
จ้านยายบอกว่าอะไร
ห่วย
นั่นนั่นนั่น
เนี่ย
เขียนไว้ว่าได้เสียงเด้เขียนไว้ตีไว้หัวบอล
เขียนไว้และกะกะหัวบ่นอนและกะ
เออคันเขียนนั่นซั่น
กะฝันดีเลยว่าได้ไป
ถือกรวดเออฝันดีเลย
อืมมันมันถือเลยที่กษัตริย์พ่อเฮา
เลขตัวนี้ถือแล้วล่ะ
เอาผ้ามาถูมันสีเงิน
เลขตัวนี้
บ้านนี้อันพ่อเฮาว่าล่ะคันไปแย่ไข่มดแดงสิมันสิบ่ออก
กูไม่ได้กินดีละสู
มันสิบ่เป็นเลขบนดิคือคือเป็น
บ่จะเป็นเออเลขบนเลขบน
เลขบนบ่ มันอยู่สูงไหม
เออหกเก้าเข้ากับของเสียแต่ยังว่าเราเว้า
เอ อเขาก็ของไม่แต่พอดีเลยเนาะ
เออเข้ากับของเพิ่นพอดี
มันเป็นผู้เดียวกันบ่เนาะมาบอกบัดนี้
จังว่าอันอัน
นั่นหัวเขาหน้า
ฝันเห็นหิพุทธเกี่ยวกับยายอ้วน
เทียต้น
ออกห้าแปด
หน้า
งวดนี้ออกห้าเก้าก็
อืม
ลูกหลานมาเก็บแม่บักตัน
หกเก้า
เออมาเก็บซอย
เลข
ห้าเก้าหกเก้านี่เนาะพอเฮาเนาะ
เออ เออ
ตั้นมาเก็บซอยย่ายมันไม่ตั้น
คันฟันจังซี่แต่เก่ามันแม่นขนาดนี้
โอ้ยแม่นแม่น แม่น บ้านเก่าเนี่ยบ้านเก่าก็เลขตัวเก่า
แม่นบ่หนีจักเที่ยเนาะเก่านี่ไหนๆก็บ่หนีว่ะ
เออ นี่มันมีเลขตัวเก่าอยู่เนี่ย
เออเอาอันนั้นไปก่อน
ยังว่ามันศูนย์เก้าบางหันบัดนี้มันออกหกเก้าบ่ซั่นเด้ เลยคิดไว้ว่า ว่าเขียนเลข หกเจ็ด กับหกเก้าไว้ฝันว่าแย่ไข่มดแดงได้ว่าซั่นว่า
อื ม
ลังลงบึ้นๆแหม เลขอยู่นี่ล่ะ
ถือแล้วกันว่าสันพอเฮาถือแล้วเสียงเลขหกเก้าตัวเดียวเลยเนาะ
เออคือคือ เออ
มาเอานี้ไปเก็บใส่ตู้เย็นเร็ว
ฝันดีพร้อม
เอาจุกวางไว้ก่อน
ฝันดีฝันว่าได้
บ่เคยไปแย่ไข่มดแดงเคยฝันนี่บ่เคยได้จักเที่
ตั้นไปเก็บให้นี่
เออ
ย มางวดนี้ได้ลังโอ้ยใส่กระบุงไหลลงมาเละเละปาดไข่มดแดงยังมาหลายแต่ว่าซั่น
เดี๋ยวมาเอาใหม่
อืม
เออ
เดี๋ยวฟังความฝันพอเฮาเด้อ
เอาขวดมาอีก
อืม
ฝันดีคักเนี่ย
ฝันดีอยู่ เลขนี่
น้อย
ฝันนะผู้เฒ่านี่ห้วย เห็นของผู้เฒ่าเนาะเป็นร่อนเป็นร่อนอยู่แม่
ก็ยังว่าอยู่โอ้ยไปเฒ่าไปงานไป
ครับ
งานซะก่อน
สองร่อนเฮี้ยงกัน
เนาะ เอาไปเก็บไปละไปเก็บมันต้ม
ตัวก็เลยคิดไป เออมันจะเป็นห้าเก้าหกเก้าหกสองเก้ามันสองร่อนเนาะหกเก้าเนาะมันแม่นแต่ว่า
สวยแก้วแก้ว
ว่ามันสิแม่นหกเก้านี่ล่ะเลข
ไว้นี่ละไปเลย
แต่ว่าอันผมผมผมก็มักอยู่ที่หกเก้าเพราะว่าอันมือนั่นนั่น
หีห้าหีหกเนาะ
เห็นนั่น เขาออกลูกเสรถไหมพอ
ที่
ลูกคนที่สามแล้วทะเบียนรถมันนี่ยังกะ จำได้ต้องหกเก้า
ลงไทย
เก้าหกลงท้ายจำได้แต่นี่
นั่นล่ะ
เพราะว่าผมอันเคยถือคันคันผมจะจับเอาน้ำมือสีน้ำแดงอยู่นะพอครับ
ฝันจังซั่นล่ะ บาดนี้คือว่า บัดนี้บักน้อยๆเรียนอยู่นี่เมื่อวานเนี่ย
เออมันว่าว่างได้หลานหลานอันน้องเขาปั้นนี่แม่นบ่
เออน้องเขาปั้นเนี่ย มันมันเว้าเองเด้
ผักมีที่ใบกับโบราณไว้ตั้งแต่คืน
เก้าหก หกเจ็ดพะนะเก้าหกหกเจ็ดเก้าหกหกเจ็ด
เอา
บัดนี้มามาเว้าเที่ยวนึงว่าหกห้าหกเจ็ดเก้าหก
เก้า
มันมันซับกันนะมันมันเว้าที่แรกเก้า เก้าหก หกเจ็ดบัดนี้ห้า
อืม
ห้าห้าห้าหก หกห้า
อืม
มันบอกนี่ละเรียกอยู่วนอยู่นี่ละเรียกมันมันเว้าวันลบไปลบมาอยู่แล่นลบไปลบมาเว้าอยู่นี่แม่
อืม
ที่แรกมันเว้าค่ำค่ำค่ำนี่ขึ้นก่อน เก้าหกหกห้านะที่แรกมันเว้าอยู่นี่เรียกอยู่บ่ได้หัวซ่ามันเด้
เก้าหกห้าอืมมันก็ตัวเดียวก็พอเฮาอั่น
เออ
มันก็เข้ากันตัวหกเก้า
มันเข้ากันเดี๋ยวเลยเอาเลขขึ้นมาอยู่นี่อยู่มันมาเว้า ฝันก็เลยว่ามันจะเป็น มันจะเป็นจังไดก็เลยตัว ก็เลยว่าเฮ้ยเก้าหกหาหรือหาหกเก้าบ่เลขก็เลย ซับอยู่นี่ล่ะอยู่วังนี่ล่ะ แน่ๆว่าอันแต่ตัวมักอีหลีคือมักเก้าหก
เก้าหกเนาะพอเนาะ
เออถ้าซื้อซื้อตรงๆก็คือเก้าหกเลย
พักมีที่ใบข้างล่างขึ้น
ครับ นี่พอเขากำลังจะเขียนเลขให้เด้อ
เอาเอาเออ
ไก่ เนี่ยเฮาถามเฮาจะเคลียร์คนละมา
ความฝัน
เอาเอาเลขสามตัว
ครับเอารอดเอารอดเอาตามพ่ออันคือน้องเขาปั้นบอกนั่นแหละครับ
เออเอาเอาสามตัวเนาะ
กันตัวแม่นบ่
ว่าอันเอา
นี่เด้อจ้าพ่ออุทิศก็ไปตามตัวเลขน้ำคุณตาเลี้ยงเลยเด้อ เอฟ ซี เด้อจ้า คุณตาเลี้ยงเว้าความฝันให้ฟังแล้วเนาะพ่ออุทิศเนาะ
เออเพิ่นบอกความฝันให้ฟังนั่นล่ะ
ซึ่งกินข้าวก็ลาบงัวบ่จ้า
เพิ่นลาบงัวลาบหมู ลาบงัวลาบหมูเพิ่นเป็นงาน
อืม สิได้ สุขได้ลาบตัวสนะ
งานเฮียนใกล้ๆกันนะเพิ่นก็เอื้อนพระอาทิตย์กินอยู่พระอาทิตย์ก็บ่ทันได้หิวก็เลย
งวดที่แล้วคุณตาให้ ศูนย์
ศูนย์เก้าแปดศูนย์แปดเก้าเพิ่นก็ให้จับเอานี่เด้งวดที่แล้วเพิ่นให้ศูนย์แปดเก้าไปพิมพ์ศูนย์แปดเก้าศูนย์เก้าแปดนี่ล่ะ
จ้าศูนย์เก้าแปด จ้า จ้า
มันมันก็เขาของเพิ่นเพิ่นฝันฝันแม่นนี่พ่อตาเลี้ยงนี่เพิ่นฝันแม่น
ตางวดนี้ก็ฝันอีก
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ฝันอีก เพิ่นฝันว่า
เห็นของผู้เฒ่าพอ <laughs> ฝันลามก
เห็นของผู้เฒ่าเอา เพิ่นฝันจังซั่นบ้านหมู่ก็เห็นเนื้อนี่บ่แม่นว่าเห็นแต่เพิ่นหมู่ก็เห็นคือกันในฝันน่ะนะเอาก็ฝันเนาะ
บ่
สิวางในเพิ่นตามความฝัน
<laughs> ก็เลยตีเป็นจังไดก็เลยตีเป็น
ตีเป็นผู้เฒ่านี่เป็นเก้าเพิ่นว่านั่น
จ้าหก
ผู้เฒ่านี่เป็นเก้า
หกมาแต่ไสบัด
ก็คือเพิ่นเพิ่นวางสิอันเพิ่นบ่แม่นแม่พิมพ์เพิ่นเขียนไว้
ลัทธิเพิ่นบ่ อืม
เขียนแล้ววางไว้แล้วก็นอนจังซี่นะเพิ่นเลยฝัน
เสียงเลข บ่
เสียงเลข เพิ่นเสียงเลขหกเก้าละวันบัดนี้ บ่ได้เสียงเพิ่นวางไว้แล้วก็นอนจังซี่นะเพิ่นก็เขียนว่าละบัดนี้
จ้า
เพิ่นก็เลยไปคือเพิ่นฝันในฝันน่ะแม่นบ่แม่พิมพ์ในฝันน่ะเพิ่นก็ ไปเห็นแม่เห็นบ้านเก่าเลขก็สิมีตัวเก่าเห็นแม่ก็ตีเป็นเก้า แต่ว่าเพิ่นมักสีคือจังเพิ่นมัก เพิ่นเห็นอันของลับนะแม่พิมพ์เห็นของลับงวดก่อนนี่เพิ่นนั่นเห็นเพิ่นก็ตีเป็นศูนย์เพิ่นศูนย์แห้งแต่ในงวดนี้เพิ่นเห็นของลับเพิ่นว่า
จ้า แต่ว่าเพิ่นก็ว่าหาเก้าหกเก้าบ่แม่นบ่หาเก้านั่นเสียงเลขตัวใดพระอุทิศ
อืม เพิ่นเสียงเลขเขียนไว้เลขเก้าหก
จ้า
เก้าหกหกเก้าเพิ่นเขียนเสียงไว้ ระบาดนี้เพิ่นเลยไป ฝันว่าได้ไปแง่ไข่มดแดง
จ้า
อยู่ทั้งเทิงแง่ขูจักวัดหยังเต็มจนว่าเต็มกระตากระบุงซั่นเพิ่นเว้านั่น
แงไหลลงเละๆเลยบ่จ้า
เออ ไหลลงเละๆแต่ว่าเพิ่นกับคือเสียงเลขแล้วเพิ่นก็ฝัน ไปแง่ไข่มดแดงเพิ่นก็เลยมาตี มันแม่นละบ่เลขเก้าหกหกเก้านี่นะแม่เพิ่นว่า
จ้า
บ้านนี้เพิ่นเลยเว้าจังซี่ทางเทียมันก็ขึ้นก็ลง
จ้าของผู้เฒ่าแม่นบ่
เพิ่นเลยว่า ของผู้เฒ่า
เก้าแต่อันนั้นก็สิเป็นห้าเพิ่นว่าเนาะ
อืมเป็นหา
ประมาณนี้เด้อค่ะเอฟซี
คือคือลดจากหกเป็นหาจ้าแม่พิมพ์เพิ่นว่าลดจากหกเป็นหาจังซี่นะ
จ้าจ้า แน่เบิ่งนำกันเด้อจ้ะคุณตาเพิ่นจะฝันแม่นเด้อจ้ะ
เพิ่นสิฝันแบบนี้ตลอดเลยคันฝันก็คือฝันบ่ฝันก็บ่ฝัน
จ้ะ
คือกันก็พออาทิตย์เลย
จนว่าคนเรียกอาจารย์พู้นแล้วเราก็ได้ไปนั่งไสก็ได้อาจารย์มาแล้วว่าติ
ห่วย จานมาแล้วเดี๋ยวลองมึงสตัวเนาะ
<laughs> จ้ะฝันแม่นอยู่ค่ะ
แต่ว่าเพิ่น พออาทิตย์ก็ไปถามหลายๆคนก็เพิ่นตรงกันอยู่หั่นเพิ่นมาเว้าตรงกันอันที่ยายเห็นบ่แม่พิมพ์
จ้ะ
ยายเพิ่นก็ว่าหลานเพิ่นจับลอตเตอรี่ให้เพิ่นเงินสองสี่
อืม จ้ะ
บ้านเพิ่นก็อันที่เห็นที่เห็นที่ยกกระตายกตุ๊กตามานั่นฝันเห็นอันอันซื้อเลขสองสี่เพิ่นก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่นก็เลยไปซื้ออันนั้นเพิ่นก็ได้อยู่
อ๋อ คือใต้ตารางนำก็เลยถูกเลยจ้ะ
เออใส่ตารางเขาเลยถือ
อืมจ้ะก็เลยตรงกันก็เรียกคุณยายน่ะแม่นบ่
เลยตรงบ้านมาตรงกันกับเลขคุณยายบ้านนี้คุณยายกับคุณตาตรงกันเลขหลานหน่อย
ตัวนี้มันก็ตรงกับคุณตาอุทิศ <laughs> ข้างหน้าเด้อค่ะ เอฟ ซี
นี่เด้นี่นี่นี่เก้า
ข้างหน้า เลขตาอุทิศ
หกสี่สี่หกของพออาทิตย์แต่ว่ากับเพิ่นให้มาเฮากะเว้าสู่กันฟังไหมพิมพ์
จ้ะ ก็ให้โชคให้มานํกันทุกคนเนาะค่ะงวดสิมาสิบหกพฤษภาคมหกห้าไปตามให้เลยเด้อจ้ะ
ครับ
เอฟ ซี เด้อ
ไปตามตะมองเพิ่นแม่นนั่นละพออาทิตย์
เลขคุณตาเลี้ยงงวดที่แล้วนั่นเข้าเต็มเต็มศูนย์เก้านี่ละจ้ะ
อืม
นี่ละค่ะ แคปหน้าจอไปเนาะค่ะแม่พิมพ์ไทยเบิ่งดนอยู่เด้อจ้ะ
นะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ามันถึงลอตเตอรี่ซื้อศูนย์เก้าหนึ่งอย่างนี้
จัดไว้ โชคหมานลำรวยนำกันทุกคนค่ะ
<laughs> ครับ
ออกมาหน้ามาไหว้อันเลี้ยงปูเลี้ยงย่าตายายอยู่หน้าที่เจ้าทางอยู่นี่ละจ้ะ
แม่ละมาเลี้ยงมาเลี้ยงเจ้าเจ้าอัน เจ้าที่นี่ล่ะที่แต่แหกเขาเอิ้นยังอันผีแหกผีหน้าบอกเขาจะเอิ้นผีให้ผีหน้านั่นล่ะเจ้าผู้เพิ่นจะให้เขางามๆมึงสินะ
โศกหมาน จ้ะ พออาทิตย์ ก็ไปตามมาแล้วเลขก็ได้แต่สิโศกตัวนั้นตัวนั้นจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่าไส้ดีก็บอกต่อเนาะค่ะเนาะคลอโรฟิลเลือดลมไหลเวียนดี
ยายแซวบ่
ขยายเส้นเลือดเฮาขับล้างสารพิษในร่างกายเด้อค่ะ
เอารถรถ รถไถหน้าหน่อยยายขายแล้วบ่
ดี เอส จี เกี่ยวกับผู้หญิงเฮาความสวยความงามเด้อค่ะหมดลูกเฮาเนาะค่ะเนาะสนใจก็ทักมาเด้อค่ะเด้อ
รถซิ่งมันมีบ่ ขายบ่ซิ่งมัน